GoLike ไปที่ชอบ
สวัสดีครับท่านผู้ชมโอ้โห โอ้โห เราอยู่ในป่าแล้วครับแล้วก็บอกเลยว่ายุงเยอะจริงๆนะครับโอ้โหกัดไม่กัดกัดหัวด้วยนะครับก็วันนี้นะครับเรามาในส่วนของธีมแนวป่าๆนะครับเพื่อรักโลกนะครับ แล้วก็วันนี้เราจะมีรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับมาแนะนำให้รู้จักนะครับนั่นก็คือนี่เลยครับ MG vs HEV น้องใหม่ล่าสุดนะครับจากทาง mg นะครับอันนี้นะครับเป็นรถ hybrid นะครับไม่ใช่ตัว Plug-in Hybrid นะครับเพราะว่าไม่มีตัว P ข้างหน้านะครับอันนี้ตัวเป็น HEV นะครับด้านหน้าทรงล้ำสมัยอ่ะนะครับ มีรูระบายอากาศนะครับเพราะว่ายังมีเครื่องยนต์อยู่นะครับไม่ได้เป็นแบบ EV 100% นะครับมีความเท่มากมายนะครับนี่ถ้าเกิดใคร อยากรู้ว่า ภาษาอังกฤษหรือว่าไม่ใช่เป็นภาษาอังกฤษดิชื่อเรียกของเขาเนี่ยว่าอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเอาไว้ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้เลยนะครับไว้ดูว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่ มันก็เท่อะไม่ต้องว่ามีชื่ออะไรหรอกมันก็เป็นรูเท่ๆนี่เห็นรูไหมนี่นิ้วแหย่เข้าไปได้เลย นะครับ ด้านข้างด้านล่างนะครับไม่ใช่ด้านข้างเป็นสเกิร์ต มีด้านหน้านะครับนี่เป็นลิ้นหน้านะครับตัดด้วยโครเมียม นะครับแล้วก็เป็นสีฟ้านะครับไม่ใช่แค่นี้นะครับในส่วนของด้านข้างนะครับที่ น่าจะไว้ไฟตัดหมอกแต่ไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับก็จะไป เป็นขีดขีดสีฟ้าๆนะครับรวมถึงในส่วนของตัวไฟหน้านะครับเป็น LED projector นะครับมี daytime ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้เส้นๆตรงนี้นี่ ไม่ได้เป็นไฟสีฟ้านะครับเป็นวัสดุสีฟ้านะครับเช่นเดียวกับตัว ลิ้นหน้านะครับมาไล่มาที่ในส่วนของแม็กยางครับแม็กยางนี่รุ่นเดียวกับตัวพี่เขาเลยครับนั่นก็คือในส่วนของตัว MG ZS EV นะครับอันนี้เป็นขนาด 17 นิ้วนะครับ215 55 17 นะครับเป็นแบบ Aero ของเขานะครับตัดลมเพื่อไม่ให้เนี่ยเพื่อลดแรงเสียดทานนะครับ ไม่ให้ลมเข้าไป ทำให้รถเนี่ยมันประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะครับมาไล่ในส่วนของด้านข้างนะครับมีกระจกมองข้าง ที่มีไฟในตัวนะครับไฟเลี้ยวในตัวแล้วก็มีกล้องให้แล้วก็น้ำหยดเห็นไหมครับ ติ้งติ้งนะครับเพราะว่าเพิ่งผ่านฝนตกมาหนักๆเลยนะครับนี่ มีกล้อง ด้านล่างนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวสเกิร์ตด้านข้างที่เป็นสีดำด้านแล้วก็ตรงนี้เป็นสีโครเมียมนะครับกระจกไม่ใช่กระจกครับมือจับเป็นแบบโครเมียม นะครับตัดด้วยสีแดงนะครับก็จะมีหลายสีนะจะมีสีขาวสีดำสีเขียวด้วยนะครับถ้ามีเกิดเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะครับมาได้ที่ด้านบนด้านบนก็จะมีในส่วนของ rack อันนี้ rack ใช้ได้จริงนะ แน่นๆเลยเนี่ยใช้งานได้จริงนะครับ มาไล่ในส่วนของด้านหลังนะครับไฟก็เป็น LED เช่นเดียวกันนะครับนี่ ไฟเป็น LED นะครับ นี่โลโก้ของเขา VS HEV iSmart นี่นะครับ ด้านหลังก็จะมีในส่วนของตัว shark fin นะครับอันเล็กๆนะครับไม่ใหญ่มากนี่ shark fin นะครับ มาไล่มาที่ในส่วนของฝาท้ายนะครับนี่เปิดแบบนี้ ไม่ได้มีเตะเปิดนะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นไฟฟ้าด้วย นะครับนี่เป็นไงด้านหลัง โอ้โห ที่เคาะได้นะครับเพราะว่าเขามีแผ่นกันนะครับแผ่นอันนี้ครับไว้ของได้แต่ว่า เขาจะมีข้อความเขียนไว้ว่าระวังแบตเตอรี่นะครับลัดวงจรจากของเหลวครับเผื่อบางคน นำของที่เป็นของเหลวเป็นน้ำเป็นอะไรเนี่ยมาวางแล้วเดี๋ยวเผื่อจะหกนะครับเพราะว่าด้านล่างนี่เดี๋ยวเราเปิดให้ดูเลย ปึ๊บนี่ แบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะครับ นี่เลยแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นป้องกันการกระแทกหลายชั้นมากนะครับในส่วนของแบตเตอรี่ นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ถอดออกได้นะครับเป็นม่านบังตาไว้ของด้านหลังนะครับส่วนเบาะนะครับตัวนี้สามารถพับได้ 60-40 นะครับเปิดจากหลังรถตรงนี้ก็ได้นะครับหรือว่าไปเปิดในรถก็ได้เดี๋ยวเราไปเปิดในรถกันดีกว่านะครับอันนี้ก็ใช้มือปิดลงไป นี่มา นี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ โอ้โห นั่งสบายเบาะนั่งนุ่มนะครับ legroom headroom นี่กว้างสบายนะครับแล้วก็ในส่วนของเบาะนะครับ อันนี้แล้วตอนจะเปิดเบาะหลังก็ดึงตรงนี้นะครับจะมีฮุกให้ดึงอยู่ เดี๋ยวนะ ต้องใช้แรงนิดนึง นี่ เพิ่มพื้นที่ ด้านหลังนะครับก็ไม่ได้เรียบไปซะทีเดียวนะครับ ก็ แต่ว่าวางของได้วางถุงกอล์ฟยาวๆอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือว่าวางขวางนี้ก็ได้นะครับด้านหลังนี้ก็วางของอีกชั้นหนึ่งได้อีกนะครับ ด้านหลังอีกทางหนึ่งก็คือมี USB นะครับมี USB ให้ตรงนี้ นะครับแล้วก็มีแอร์ตอนหลังให้ เย็นสบาย นะครับมีที่ใส่เอกสารนะครับทั้งสองฝั่งก็คือทั้งคนขับแล้วก็คนนั่ง นะครับเดี๋ยวเราไปดู ด้านหน้ากันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างครับ นี่ ด้านหน้า โอ้โห นั่งสบายนะครับเบาะไฟฟ้านะครับปรับเดินหน้าถอยหลังขึ้นลงได้ นะครับ นี่แต่ว่ายกหน้าอย่างนี้ไม่ได้นะครับมันขึ้นได้ทั้งตัวเลยนะครับแล้วก็เบาะพนักพิงตรงนี้ ได้นะครับ เดี๋ยวเราสตาร์ทนี่กุญแจก็เป็นอย่างนี้ ผมว่าจริงน่าเป็นสีฟ้าเหมือนแบบขอบตรงนี้ไปเลยนะถ้าเป็น ตัว hybrid นะครับมาปิด เหยียบเบรกปั๊บเดี๋ยวลองดูหน้าจอว่าเป็นยังไงครับ นี่เป็นไงฟึบฟับฟึบฟับนะครับ ฟึบขึ้นมาหน้าจอโชว์ ฟึบ นี่เป็นไงเฟี้ยวฟ้าวะล่ะ เป็นไงนะครับ นี่ก็เป็นระบบหน้าจอนี้โชว์ในส่วนของตัว เครื่องยนต์นะครับอันนี้เป็นมอเตอร์แล้วก็แบตเตอรี่อยู่หลังรถนะครับหน้าจอก็ เขาจะมีให้เลือกได้หลายอย่างนะครับว่าเราอยากจะดู ส่วนไหนของหน้าจอนะครับนี่ มีบอกแรงดันลมด้วยนะว่าเป็นแบบไหน นะครับ fuel consumption เป็นยังไง navigation นะครับ power อันนี้คือ power เดี๋ยวนะ นี่เวลาเร่ง นี่ เป็นไง มีแรงนี้ให้ด้วยนะครับ ให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ เดี๋ยว ไม่นานนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวการขับให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ ก็หน้าจอขนาด 12.3 นิ้วนะครับ เป็นแบบว่าใหญ่มากยาวมากนะครับ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะครับ ดูแลง่ายนะครับเฮ้ยโหย มาจับพวงมาลัยแล้วแบบรู้สึกว่ามันหนืดมือดีอะจับแล้วกระชับนะครับ ท้ายตัดนะครับ เป็นระบบเป็นท้ายแบบ D shape นะครับ มีความเป็นสปอร์ตนะครับ มีฟังก์ชัน multifunction นะครับ ให้ได้ โหดี cruise control อยู่ตรงนี้นะครับ cruise control อยู่ตรงนี้ ด้วย มีในส่วนของตัวปรับกระจกอยู่ฝั่งตรงนี้นะครับ ปรับกระจก นี่ปรับกระจก นะครับ แล้วก็ตั้งไฟ อันนี้ผมชอบเวลาตอนรถเป็นสไตล์อย่างเงี้ยนะ ตั้งสูงต่ำไฟหน้าได้ ผมถ้าเกิดคนที่ดูช่องเราบ่อยๆจะรู้เลยว่า ถ้ามีเป็น SUV หรือว่าเป็นรถที่ต้องใช้บรรทุกเนี่ย มีตัวตั้งไฟหน้าให้ดีไฟจะได้ไม่ต้องไปทิ่มแทงตาชาวบ้านเขานะครับ นี่มาในส่วนของตัว ล็อกนะครับ อันนี้เป็นกระจกไฟฟ้า นะครับออโต้โห นี่ ลงอย่างเดียวนะ ลงออโต้นะ แต่ขึ้นไม่ออโต้ นะครับ แล้วก็มาในส่วนของตัวหน้าจอที่บอกไปแล้วก็คือนี่มันสามารถ เป็นไงปึ๊บปั๊บ โอ้ยลืมไปอ๋อตรงนี้ครับ มันฝังอยู่ในตัวคอนโซลหน้านะครับ ตรงนี้ที่เป็นพลาสติกเนี่ย นะครับก็นี้ กดได้กดตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะมาเลือกกดตรงนี้ก็ได้ที่ Air Condition นะครับว่าเป็นแบบไหนนี่เลือกกับหน้าจอได้นะครับ ก็หน้าจอเขาจะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ เป็นแบบทัชสกรีนนะครับ อันนี้เป็น Wireless Charge เดี๋ยวลองดูก่อน ใหญ่มากอ่ะ เป็นไงนี่ ชาร์จได้นะครับ แต่มีความใหญ่มากอ่ะ โอ้โหเป็นคืบเลยอ่ะที่ชาร์จ นะครับ แล้วก็ตรงนี้มีที่วางของ นะครับกันลื่นด้วยไว้เลนไว้อะไรได้ นี่หัวเกียร์เป็นแบบใหม่นะ หัวเกียร์มี R N D มี เดี๋ยวก่อนนะให้เวลาตอนเข้าเกียร์นะมันจะมีปุ่มข้างๆไหมไม่มีเป็นแค่จับนะครับ มาปั๊บ นี่เป็นไงมันเลื่อนนี่เป็นไง โอ้โห สวยงามตามท้องเรื่อง นะครับ เดี๋ยวลองดูเขาบอกว่าถ้าเป็นในเกียร์ถอยนี่ก็จะมีคนยืนอยู่ด้วย นะครับ ชัดเจนดีนี่ นะครับ หน้าจอก็จะเปลี่ยนไปว่าเป็นแบบไหน เข้า P นะครับ อันนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ มีโหมดการขับขี่ให้เลือกด้วยนะครับ เดี๋ยวลอง เข้าตัว เข้า D พอ นี่มีโหมด Sport Comfort นะครับมันจะมีขึ้นตรงหัวมุมตรงนี้นะครับนี่ Eco Sport Comfort นะครับ ก็จะมี3โหมดให้นะครับอันนี้ก็จะเป็นกล้อง360องศา นะครับนี่ กล้องมองตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น hill เหมือนว่าเราลงเขาหรือลงเนินลาดชันนะครับก็ต้องกดปุ่มนี้นะครับรถจะ ทำให้ความเร็วเนี่ยชะลอลงตามความชันแล้วก็รถเขาจะคำนวณเองจะคำนวณเบรกให้เราเองนะครับอันนี้เป็น KERS นี่ปรับได้3ระดับนะครับ KERS เนี่ยถ้าอยากเบรกหัวทิ่มมากๆมันจะมีโชว์ที่หน้าจอมีอยู่3ระดับอันนี้เป็น KERS ระดับ3นะครับคือ regen แบต regen ไฟเข้ามาเก็บไว้ที่แบตเนี่ยหนักมากอันนี้ครับมี3 2 1 1นี่คือชิวๆนะครับ ไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็ regen กลับมาน้อยตามความหนืดของตัว regen กลับมานะครับแล้วก็มีปิด traction control นะครับมีวางของตรงนี้ นะครับใส่แก้ว นะครับแต่ว่าช่องเล็กนะผมว่าแก้วช่องเล็กมากเลย นะครับมีที่วางของเนี่ยเหมือนว่าเขาชอบใส่วางเหรียญหรือว่าอะไรมากหรือเปล่า นะครับเป็นที่วางของตรงนี้นะครับแล้วที่ใส่ของตรงนี้ เบาะนั่งนี่กระชับดีนะครับเบาะหนังผมว่าเบาะหนังดีเลยแหละ นะครับนั่งสบาย นะ ถ้าอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราลองดูก่อนมี เปิดอย่างนี้ไม่มีไฟ มาให้นะครับ คนนั่ง คนนั่งก็ไม่มีไฟ นะครับเวลานั่งก็ต้องใช้ไฟตรงนี้ครับนี่แต่งหน้าเอา แล้วก็ใช้ไฟสะท้อนมานี้ก็ได้กระจกอีกอันหนึ่งสะท้อนมานะครับ ตรงนี้ กระจกไม่ได้เป็นแบบว่าตัดแสงสะท้อนอัตโนมัตินะครับเป็นอัตโนมือตรงนี้มีช่องเสียบกล้องให้นะครับเผื่อใครจะแบบไปติดกล้อง ติดหน้ารถนะครับมีตรงนี้เห็นไหมน่าจะเห็นได้นะตรงนี้นะ นะครับก็ในส่วนของ Panoramic Sunroof นะครับ อันนี้ใช้งานได้คือกดนี่ใช้มืออย่างนี้ นะครับ ยาวๆเลย นี่เป็นไง มันเพิ่มความโปร่งโล่งสบายแล้วก็ทำให้การขับขี่เนี่ยไม่เมื่อยล้านะครับ หรือเราอยากจะสั่งงานได้ด้วยเสียงนะครับ ฮัลโหล MG
สวัสดี ให้ฉันช่วยยังไง
เปิดซันรูฟ ยังไง ดีงาม ฮัลโหล MG
ฉันอยู่นี่
ปิดซันรูฟ
อะไรคะ
ว้าย ปิดซันรูฟ
ขอโทษ ฉันไม่ค่อยเข้าใจ
โอเคตามนั้นนะครับผม ก็รถเขายังใหม่ครับยังไม่ได้วิ่งไปไหนเลยนะครับเราก็เอามา ลองเล่น ซะก่อนนะครับเขาอาจจะต้องแบบ เรียนรู้สักนิดนึงนะครับนี่ก็จะเป็นที่วางของนะครับ มีที่วางของไว้ให้นะครับก็อันนี้จะเป็นในส่วนของ โดยรวมทั้งหมดนะครับของทาง MG vs HEV ครับมาดูในส่วนของตัว MG vs ครับเป็นเครื่องยนต์ hybrid นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเครื่อง หน้าตาเป็นยังไงครับนี่หน้าตาของเครื่องยนต์ทำไมเนี่ยมันหล่อหรือยังไงเหรอนี่เป็นเครื่องยนต์นะครับอันนี้เป็นในส่วนของตัวมอเตอร์นะครับอันนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด เบนซินนะครับ4สูบ16 วาล์วนะครับ VTI Tech นะครับคันนี้มีแรงม้าใช้สูงถึง 177 แรงม้านะครับเป็นระบบเกียร์ eCVT นะครับอย่างที่บอกไปแล้วว่ามีโหมดการขับขี่ 3 รูปแบบนะครับก็เครื่องยนต์เขาแบบแน่นๆเลยนะ service ลำบากนิดนึงนะครับก็เครื่องยนต์ที่ มี กำลังแรงม้าเยอะเนี่ย ผมก็ยังไม่รู้เลยว่า เวลาตอนเราขับจริงๆแล้วจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวเร็วๆนี้เราจะมีคลิปทดสอบให้ดูอีกทีครับก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้นะครับทุกช่องทางของรายการนะครับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
GoLike ไปที่ชอบ